ในมือผมถือหลอดบรรจุสารเรืองแสง เสียงเครื่องจักรยังคงดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เป็นเสียงเดียวที่ขับกล่อมความเงียบในห้องทดลองใต้ดินแห่งนี้ ทันใดนั้นเสียงประตูระเบิดเปิดออก ทีมรักษาความปลอดภัยพุ่งเข้ามาพร้อมกับพ่อของผม หยุด พ่อตะโกนลั่น หยุดเวลาไว้ตรงนี้ ผมหันไปมองแท่นกลางห้อง ร่างในชุดคลุมสีเข้มที่ผมนึกว่าเป็นเพียงหุ่นทดลองขยับตัว เงาของฮูดคลุมศีรษะค่อยๆ คลายออกอย่างเชื่องช้า ทุกคนในห้องต่างนิ่งอึ้ง แล้วหน้ากากโลหะก็ถูกดึงลง เผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย ใบหน้านั้นคือแม่ของผม โลกทั้งใบของผมหยุดหมุน ความทรงจำในวัยเด็กที่เคยสดใสพุ่งขึ้นมาเหมือนภาพซ้อน กลิ่นขนมปังอบอุ่นในครัว เสียงเพลงกล่อมเด็กที่เธอเคยร้อง ทุกอย่างซ้อนทับกับร่างกึ่งจักรกลตรงหน้า เธอก้าวลงมาจากแท่นด้วยขาเทียมที่ส่งเสียงเสียดสีเบาๆ ก่อนจะมากระซิบข้างหูผมด้วยเสียงที่แหบพร่าว่า แม่ทำเพื่อที่จะได้อยู่เพื่อลูก พ่อโยนแฟ้มเอกสารลงบนโต๊ะเบื้องหน้าผม ลายเซ็นของแม่ปรากฏเด่นชัดในช่องยอมรับ การโอนย้ายแต่ ที่มุมกระดาษมีลายมือของพ่อเขียนเป็นหมายเหตุฉุกเฉินตัวแดงว่า Keep alive เธอยื่นมือที่เต็มไปด้วยสายระโยงระยางออกมาหาผม และในวินาทีนั้นผมก็เข้าใจ ผมต้องเลือกระหว่างการซ่อมแซมเธอให้คงอยู่ในสภาพนี้ต่อไป หรือทำลายสิ่งที่เหลืออยู่เพื่อปลดปล่อยเธอจากความทุกข์ทรมาน คืนนี้คำตอบของผมจะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล